สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมในเกม Minecraft เวอร์ชัน 1.2.3 นะครับ วันนี้ผมจะมาขุดแร่นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆเห็นการขุดแร่ของผมนะครับ ผมเลยถ่ายคลิปนี้ไว้ การขุดแร่ของผม ผมได้บนบานเจ้าที่ไว้นะครับ ผมจะต้องได้ของดีๆแน่นอน เอาละครับ ผมจะ ลองขุดดูนะครับ มีอะไรบ้างวะ เห็นนะ ต้องลงไปดูก่อนครับ นี่คือวิธีการขุดแร่ สัตว์ ไม่ทันไร เจอ iron อีก ขุด เฮ้ย ผมโชคดีมากเลยนะครับ จู่ๆมาเจอ iron เลยครับ โคตรโชคดีอ่ะ iron คือสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตผมเลยครับ ก่อนจะหามาได้แทบตายครับ ไอ้เหี้ยแม่งขุดเล่นๆเจอเฉยเลย โอ้ โอ้โห ไม่มีแล้ว ขึ้นไปคืน ผมก็ได้ iron ประมาณ10อันนะครับ เฮ้ย เชี่ย โกอีกแล้ว ขุด เจอโก เจอโก ขุด อ๋อ เจอแต่ของดีครับวันนี้ โอ้โห โกนะครับ สิ่งที่ผมใฝ่ฝันมานาน อยากจะได้มาก เจอโกเฉยเลย เอาละครับ โกคงมีแค่นี้ละมั้ง นะ เฮ้ย เชี่ยมีข้างบนอีก เกือบถ้าไม่เห็นนี่ก็จบชีวิตดีครับ ไม่ใช่อะไร iron เจอเมื่อกี้ละ diamond โอ้โห ได้มาตั้ง10อัน โอ้โห โคตรโชคดีอ่ะ โอ้โห ใครจะโชคดีขนาดนี้นะครับ ผมขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะ ไปทำการ ขุดแร่ที่อื่นอีก นะครับ บ๊ายบาย ไม่ใช่บ๊ายบายแล้ว แป๊บเดียวนะครับ ขอทำการ ปิดคลิปไปก่อนนะครับ หลังจากที่ผมได้ขุดลงมาลึกมาก นะครับ สัตว์ ไม่ หลังจากที่ผมได้ทำการตัดคลิปไปทำการตัดต่อเอง อ๋อ เทพนะครับ กุโลก สกินคนเทพนะครับ ผมจะทำการขุดไปเรื่อยๆนะครับ นี่เราก็ต้องทำขุดไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ นี่คือวิธีการของผม ขุดอย่างนี้ แล้วผมว่าเราต้องเจอแร่อะไรสักอย่างแน่นอน ครับ ขุดไปเรื่อยๆ นี่คือวิธีการของผม อ้าว สัตว์เจอโค เจอโคเฉยเลย แต่ก็ดีครับเอาไว้ใช้ ซอยอะไรอย่างได้ ยังไม่เจอโคอ่ะโคตรเยอะอะ เจอโคเฉยเลยอ่ะ
เยอะเลย
เฮ้ยเชื่อนี่ก็ iron อีกแล้วโอ้โห iron โคตรเยอะอะ แบบผมไม่รู้จะพูดยังไงดีใจจนพูดไม่ออกเลย ขุดไปขุดมาเจอเฉยเลยอ่ะ แค่โคอย่างเดียวผมก็ตื่นเต้นแล้วนะ ไปเจอ iron อีกโอ้โหโคตรตื่นเต้นเลยอ่ะ ไปข้างนอกไปข้างนอกขุดตรงนี้บ้าง เผื่อจะมีแร่ที่หลงเหลืออยู่นะครับ เฮ้ย redstone เจอ redstone เฉยเลยอ่ะ ข้างๆนี้ก็มี โอ้โหนี่ก็มีโอ้โหทำไมมันเยอะอย่างนี้วะ
ถ้าน้อง
เฮ้ย redstone นี่ก็มีเฮ้ยนี่ก็มี ผมคงจะมี redstone เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เอาไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเลยครับขนาดนี้ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรครับ กลัวกะ เมื่อกี้ผมพูดกับน้องนะครับ
เหมือน
อ๋ออย่างนี้อ๋อ ผมก็รวยสุดยอดเลยครับของเยอะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย